หากรัสเซียเปิดฉากโจมตีโปแลนด์วันนี้เหมือนที่ได้โจมตียูเครนมันจะถูกทำลายจากกองทัพอากาศนาโต้และกองกำลังภาคพื้นดินของพันธมิตร คุณมั่นใจได้เลยว่าคาลินินกราดจะโดนลบออกไปภายในไม่กี่ชั่วโมงแรกในชั่วโมงเปิดศึก การใช้มิสไซล์โทมาฮอคของสหรัฐที่ประธานาธิบดีทรัมป์สัญญาว่าจะให้ยูเครนสามารถโจมตีลึกเข้าไปในรัสเซียนั้นจะเป็นการเริ่มต้นของสงครามนิวเคลียร์ อาร์มาเก็ดดอนสงครามล้างโลกวาทะเดือดสงครามรัสเซียสหรัฐสงครามโดรนครึ่งเดือนถล่มรถถังยานเกราะกว่า60คัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์วิวาทะสำคัญรัสเซียอเมริกาท่านผู้ชมครับช่วงเวลาที่ทั้งสหรัฐและรัสเซียต่างส่งวาทะเปิดศึกเดือดเตือนโลกกำลังเข้าใกล้สงครามโลกอาร์มาเก็ดดอนมากขึ้นซึ่งในความเป็นจริงตอนนี้เริ่มมีหลายฝ่ายวิตกกังวลเหมือนกันนะครับว่ามันสงครามโลกครั้งที่3นั้นมันอาจจะเกิดขึ้นได้หนังสือพิมพ์เดอะมิเรอร์อังกฤษรายงานเมื่อวานนี้นะครับ15 ตุลาคมว่าอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐในยุโรปนะครับนายพลเบนฮอสเจตนี่แหละครับให้สัมภาษณ์กับสื่อโปแลนด์นะครับว่าเตือนไปถึงประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินว่าหากรัสเซียเปิดฉากโจมตีโปแลนด์วันนี้เหมือนที่ได้โจมตียูเครนมันจะโดนทำลายโดยกองทัพอากาศนาโต้และกองกำลังภาคพื้นของพันธมิตรเขากล่าวนะครับว่าฐานที่มั่นทางทะเลที่สำคัญของมอสโกทั้งคาลินินกราดและเซวาสโตโพลนี่แหละครับมันจะกลายเป็นเป้าแรกที่จะโดนทำลายฮอตเจ็ตจึงกล่าวนะครับว่าคุณมั่นใจได้เลยนะครับว่าคาลินินกราดจะโดนลบออกไปภายในไม่กี่ชั่วโมงแรกในช่วงชั่วโมงเปิดศึก ด้านรัสเซียนะครับนายพลรัสเซียก็ออกมาตอบโต้เหมือนกันอดีตนายพลนะครับตอบโต้อดีตนายพลอเมริกันโดยอดีตนายพลรัสเซียที่เกษียณปัจจุบันนี่เลยครับเป็นที่นั่งเป็นผู้หนึ่งในสมาชิกสภาดูมารัสเซียอันเดกูโลเลฟเลยครับกล่าวว่าพวกเราต้องเตรียมสำหรับสงครามใหญ่และเสริมว่าอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐในยุโรปประกาศอย่างลิงโลดว่าพวกเขาจะทำลายคาลินินกราดและเซวาสโตโพลได้อย่างรวดเร็วนี่เป็นแผนของนาโต้พวกเขานั้นค่อนข้างสมจริงเขาเหล่านี้ออกซ้อมรบรวมถึงใกล้พรมแดนของเราเพื่อต้องการลบคาลินินกราดและเซวาสโตโพลของพวกเราซึ่งภารกิจของพวกเราคือต้องป้องกันคาลินินกราดเซวาสโตโพลหรือพื้นที่ชุมชนหนาแน่นใดๆในดินแดนของรัสเซีย นายพลเกษียณรัสเซียท่านนี้ที่เป็นสมาชิกสภาดูมาเนี่ยนะครับยังกล่าวเสริมนะครับว่าการแสดงความเห็นใดๆของฮอตเจกไม่ใช่เพียงแค่แถลงการแต่เป็นภัยคุกคามที่มีอยู่จริง ต้องมีแผนการที่ชัดเจนว่าคาลินินกราดจะเป็นเช่นไรในการเข้าร่วมกับแผ่นดินใหญ่รัสเซียโดยปราศจากตัวกลางเช่นลิทัวเนียซึ่งตามแผนที่นี่เลยครับเราจะเห็นนะครับว่าคาลินินกราดนั้นมันถูกประเทศลิทัวเนียขวางกั้นกับแผ่นดินใหญ่นั่นก็คือการยึดครองลิทัวเนียนี่นะครับมันกำลังจะเกิดขึ้นขณะที่สมุนปากกล้าของปูตินวลาดิเมียร์โลซอฟยอฟนี่แหละครับกล่าวว่าการใช้มิสไซล์โทมาฮอคของสหรัฐที่ประธานาธิบดีอเมริกันโดนัลด์ทรัมป์นี่แหละครับสัญญาว่าจะให้ยูเครนโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียนั้นมันจะเป็นการเริ่มต้นของสงครามนิวเคลียร์พร้อมกันนี้จะใช้นิวเคลียร์เปลี่ยนอังกฤษให้กลายเป็นทะเลทรายอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นอังกฤษนี่แหละครับ กลายเป็นเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งอเมริกานี่แหละครับจะส่งในเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์แรงดันต่ำนะครับเครื่องบินสเตลท์นะครับ F-35 รวมถึงเครื่องบิน B-52 นะครับบินมาซ้อมรบกับยุโรปและก็ประจำการที่อังกฤษบ่อยครั้งล่าสุดนี่แหละครับ B-52 มันบินไปถึงโน่นเลยครับทะเลแคริบเบียน3ลำ ไปขู่ขวัญมาดูโรในทะเลแคริบเบียนนะครับดูเหมือนสงครามใหญ่มันอาจจะเกิดขึ้นในแถบละตินอเมริกาแล้วล่ะครับ นอกจากนี้มันยังมีรายงานความเคลื่อนไหวของประเทศที่ดูเหมือนเป็นพี่ใหญ่แห่งชาติยุโรปชาตินาโต้นั่นก็คือเยอรมันมีรายงานนะครับว่าเยอรมันนั้นเตรียมจะส่งเครื่องบินขับไล่เครื่องบินรบยูโรไฟเตอร์ไปประจำการที่โปแลนด์เพิ่มเติมจากที่มีอยู่รอยเตอร์รายงานนะครับว่าเครื่องบินรบเยอรมัน2ลำประจำการอยู่ที่ฐานอากาศบันบอกของโปแลนด์ซึ่งจะเข้าร่วมภารกิจการลาดตระเวนบอริส พิสเตอริสนะครับรัฐมนตรีกลาโหมเยอรมันนะครับกล่าวที่กรุงบรัสเซลส์นะครับว่าเยอรมันจะมีบทบาทมากขึ้นปรากฏตัวและเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นในแนวรบด้านตะวันออกของนาโต้ในอนาคตนั่นหมายความว่าเยอรมันตอนนี้แม้ตอนนี้เนี่ยครับถูกกดดันจากอเมริกาเนี่ยแหละครับให้แสดงความ เป็นพี่ใหญ่แสดงการลงทุนในการที่จะปกป้องยุโรปมากขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้เยอรมันนี่แหละครับก็จะมีในเรื่องของ อนุรักษ์นิยมในเรื่องของการป้องกันแต่ดูเหมือนพักหลังนี่แหละครับมันถูกหลายชาติกดดันนะครับชาติยุโรปเองก็กดดันอเมริกาเองก็กดดันนอกจากนี้นักการเมืองเยอรมันจากกลุ่มพันธมิตรรัฐบาลรวมถึงนายกรัฐมนตรีฟรีดริช เมิร์ซนี่แหละครับแสดงความกังวลชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับการกระทำของรัสเซียที่มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโดรนที่มันบินละเมิดน่านฟ้าของเยอรมนีมาร์ตินเยเกอร์หัวหน้าหน่วยข่าวกรองของเยอรมันเตือนว่าการเผชิญหน้าของ การเผชิญหน้าอย่างดุเดือดกับรัสเซียอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและไม่จำเป็นต้องรอจนถึงปี 2029 ท่านผู้ชมครับรัสเซียกำลังเตรียมการอะไรบางอย่างโดยเฉพาะเอกสารลับที่มันหลุดออกมาที่ระบุนะครับว่ารัสเซียกำลังเร่งผลิตรถถัง 1,000 คัน T-90M นี่แหละครับจำนวน 1,100 คันในช่วงเวลา 3 ปีต่อจากนี้ไปซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการนะครับของรัสเซียในการที่จะบุกยุโรปซึ่งตอนนี้มันจะเกิดขึ้นในปี 2029 รัสเซียเริ่มปฏิบัติการศูนย์นั่นก็คือการเริ่มต้นการทำสงครามยุโรปโดยการใช้โดรนและสงครามข่าวสารนี่แหละครับอย่างหนักนะครับขณะที่แรงกดดันจากรัฐบาลของทรัมป์นี่ครับก็ส่งแรงกดดันไปถึงเยอรมันให้มีส่วนร่วมในสงครามรัสเซียยูเครนมากขึ้นโดยอเมริกาตอนนี้นำร่องจะส่งขีปนาวุธโทมาฮอคนะครับจำนวนอาจจะมากถึง50ลูกและต้องการให้เยอรมันนี่แหละครับส่งขีปนาวุธล่อนนะครับเทารัสของเยอรมันไปยูเครนด้วยสำหรับสงครามการปะทะกันรัสเซียยูเครนในปัจจุบันนอกจากต่างฝ่ายต่างเปลี่ยนกลยุทธ์เป็นการโจมตีนะครับโจมตีสงครามระยะไกลด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับรัสเซียนั้นก็ยังโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลังงานในพื้นที่คาคีฟซูมีโอเดสซาอย่างหนักทุกวันขณะที่ยูเครนก็โจมตีโรงกลั่นน้ำมันมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันเหมือนกันล่าสุดบินไปโจมตีโรงกลั่นบาสเนฟที่อูฟานี่เลยครับไกลถึง 1,000 กิโลเมตรก่อนหน้านี้วันที่ 11 ตุลาคม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมันก็มีรายงานนะครับว่าโดรนของยูเครนนี่แหละครับซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับหน่วยงานความมั่นคงได้โจมตีโรงกลั่นน้ำมันบาสเนฟอีกแห่งที่เมืองอูฟาแห่งเมืองฟ้าเมืองเดียวกันนี่แหละครับแต่มันห่างจากชายแดนยูเครน 1,400 กิโลเมตรนะครับ870 ไมล์ดูเหมือนว่าอูฟามีโรงกลั่นน้ำมัน2โรงกลั่นนะครับถูกโจมตี2ครั้งในสัปดาห์แล้วนะครับ ในขณะที่โอเดสซานอกจากที่รัสเซียจะโจมตีในเรื่องของโครงสร้างพลังงานโครงสร้างพื้นฐานนะครับความสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนอย่างหนักมีการโจมตีด้วยโดรนทุกวันล่าสุดมันมีรายงานนะครับว่าที่โอเดสซานี่แหละครับมันมีรายงานสงครามแนวหน้าระบุนะครับว่าผู้ปฏิบัติการหน่วยชายแดนฟินิกซ์นี่แหละครับของยูเครนได้ทำลายรถถังถึง12คันรถหุ้มเกราะอีก46คันทหารรัสเซียนะครับ640นายในเดือนตุลาคมเพียงครึ่งเดือนที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับหลังจากที่หยุดไปนานรัสเซียส่งรถถังยานเกราะเข้าสู่สนามรบอีกครั้งหนึ่งดูเหมือนรัสเซียยังไม่เชื่อนะครับว่ารถถังสู้กับโดรนไม่ได้และมันจึงกลายเป็นเศษเหล็กในสนามรบอีกครั้งหนึ่งผู้ปฏิบัติการหน่วยชายแดนฟินิกซ์ของยูเครนได้เพิ่มความเข้มข้นในการล่ายานเกราะหนักและเบาของรัสเซียส่งผลให้ขีดความสามารถของรัสเซียเนี่ยครับในการปฏิบัติการในภูมิภาคโดเนตลดลงอย่างมากกองกำลังระบบและคนขับได้เผยแพร่คลิปวิดีโอ ภารกิจลับสุดยอดของหน่วยแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของการโจมตีด้วยโดรนอย่างแม่นยำต่อกองกำลังรัสเซียที่กำลังลุกคืบตลอดเดือนตุลาคมกองกำลังฟีนิกซ์แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพอันโดดเด่นทำลายรถถัง 12 คัน ยานเกราะ 46 คัน และจัดการทหารข้าศึกได้อีก 612 นาย การโจมตีแต่ละครั้งนี่เลยครับมันดำเนินไปด้วยกลยุทธ์การประสานงานอย่างพิถีพิถัน ซึ่งบ่อยครั้งมันต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างหนักหน่วงขณะที่กองกำลังรัสเซียยังคงพยายามยึดตำแหน่งป้องกันของยูเครนในพื้นที่ดังกล่าว รัสเซียเพิ่มการรุกโดเนตมากขึ้นในขณะที่พื้นที่ตอนบนแถบคาคิฟซูมีนี่แหละครับมันลดความเข้มข้นลงอย่างเห็นได้ชัดโดยเน้นการโจมตีทางอากาศจากระเบิดนำวิถีการทำลายยานเกาะรอบนี้นี่นะครับมันทำลายความสามารถของรัสเซียได้อย่างมหาศาลซึ่งมันส่งผลกระทบอย่างเป็นรูปธรรมต่อการปฏิบัติการหน่วยรบรัสเซียไม่เพียงแต่สูญเสียการป้องกันเคลื่อนที่เท่านั้นแต่ยังสูญเสียการสนับสนุนหลักที่สำคัญนะครับสงครามแนวหน้าที่การขาดสนับสนุนพวกรถถังนะครับยานเกราะเนี่ยครับมันจะทำให้ประสิทธิภาพมันลดลงซึ่งมันต้องพึ่งพาหนะยานเกราะต่างๆเหล่านี้ซึ่งการปราศจากอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับความสามารถของพวกเขามันจึงลดลงอย่างมากการโจมตีเพิ่มเติมก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถดำเนินการได้อีกต่อไป และสนามรบโดเนตนี่แหละครับรัสเซียยังประสบปัญหาการรุกคืบเหมือนกับสนามทางด้านตอนเหนือซูมีคาคีฟที่แหละครับที่ตอนนี้ลดปริมาณการโจมตีลงในเรื่องของกำลังทหารนะครับรถถังยานเกราะสำหรับการโจมตีขนาดใหญ่ด้วยโดรนและขีปนาวุธรวมถึงเครื่องบินทางยุทธศาสตร์นะครับซึ่งตอนนี้มันมีสัญญาณการเตรียมการสะสมโดรนสะสมอาวุธต่างๆการเตรียมการเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ต่างๆซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลังการโจมตีวันที่ 10นะครับยังไม่มีการโจมตีครั้งใหญ่อีกเลยและช่วงสัปดาห์นี้นะครับมันก็จะกลายเป็นช่วงสุดสัปดาห์อีกครั้งหนึ่งที่การโจมตีขนาดใหญ่ของรัสเซียกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากห่างหายการโจมตีเกือบ1สัปดาห์ที่ผ่านมามีการเตรียมสะสมโดรนตอนนี้ปริมาณมันอาจจะมากถึง 500-600 ลำนั่นแหละครับในช่วงหลายวันต่างๆที่ไม่ได้โจมตีขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นสัญญาณการโจมตีขนาดใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์ต่อจากนี้ไปนี่แหละครับมันกำลังจะเกิดขึ้น
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ